คุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องเมียแต่ง ละครเรื่องนี้มีนักแสดงมาร่วมงานมากมายและแต่ละคนนั้นไซ ต่างก็สวมบทบาทแตกต่างออกไป และหนึ่งในผู้ที่ได้รับบทบาทซึ่งเรียกได้ว่าต่างจากตัวจริงไปอย่างมากมายก็คืออ้น ศรีพรรณเพราะในละครเรื่องนี้นั้นอ้นต้องเล่นเป็นทอมฮะ
เป็นทอมไง
ตายตายหยุด อ้ออ้อ
ทอมฮะ
เล่นเป็นทอม แต่ขนตายาวซะยิ่งกว่านางเอกอีกเนี่ยนะ อืม จบข่าว คุณผู้ชมคะ ในขณะที่อ้นต้องรับบทเป็นทอม แอะ ที่ขนตาปลอมยาวกว่านางเอก มิคบรมวุฒิชายหนุ่มซึ่งหุ่นไม่ให้ ใจก็ไม่เคยรัก แต่ต้องมารับบทเป็นน้องเตย และมิก ก็สามารถเล่นได้อย่างชนิดที่เรียกว่า
อาจจะเป็นไปได้
เหมือน
งั้นฉันยกให้เลยผมไม่ชอบใช้ความรุนแรงเลยนะคะ
เหมือนมาก
โอ๊ยคุณน้องคะ ซาชาไม่ชอบใช้ความรุนแรงนะคะ
เหมือนที่สุด
โอ้ได้เลยค่ะ ไม่ชอบเข็มขัด ประมาณนี้พี่เก่ง มาพอแล้วตัว
เหมือนจนเจ๊อยากจะถามเบนซ์ว่า แอะเบนซ์คะ เบนซ์ยังมั่นใจในตัวแฟนอยู่หรือเปล่าคะน้อง
เริ่มไม่มั่นใจแล้ว
อืม ก็น่าจะไม่มั่นใจอยู่หรอกค่ะพรชิตาอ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 า คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะโชว์ให้คุณผู้ชมได้เห็นว่านักแสดงรุ่นใหญ่นั้นเขาทำงานกันยังไงถึงได้มีผลงานดีมีคุณภาพออกมาให้ดูกันอยู่เสมอ
ผมไม่เคยเห็นว่าคุณคงจะไปอยู่อ้าวจะไปอยู่ที่ไหนล่ะ ผมเนี่ยเห็นคุณคงกันมาตั้งแต่เด็ก อืมเด็กเด็ก
แอะ
คุณนี่เป็นคนแรกเลยนะครับ ที่ที่ที่ คุณเป็นคนแรกเลยนะครับ เอาละเนี่ยตรงเนี้ยลืมละ
เอ๊ะเอ๊ะ
ทำไม คุณภัยถึงไม่คิดว่าคุณอ่ะคุณภัยครับ ถ้าคุณภัยเป็นดอกไม้เนี่ยนะ
ถ้าเป็นดอกไม้ก็
อ๋ออ๋อ
มันไม่ใช่แค่ผมคิดว่าไม่ ขอโทษครับจังหวะผมไม่ดีไง
ว่าตายตายแอะคุณผู้ชมคะวันนี้พี่เออาอาจจะไม่ค่อยสบายก็เลยทำให้สมาธิหลุดหลงหลงลืมลืมไปบ้างงั้นเราไปดูนักแสดงรุ่นใหญ่ท่านต่อไปกันดีกว่า
คุณประกอบ สวัสดี มีธุระอะไรกับฉันหรือเปล่า แค่นี้ก็ลืม
เอ๊ะเอ๊ะ คนนี้ก็ลืมบทเหมือนกัน
ห้าสิบเอ็ดแล้ว
ฉันห้าสิบเจ็ด
ฉันเจ็ดสิบสองอ่ะ
ตายตาย คุยทับเลย เออมันมันมีคะ พี่ตุ๊กคะ เรื่องฝีมือเนี่ยเจนนับถือ แต่เรื่องใครอายุเยอะกว่าใครเนี่ย แอะ อันนี้ก็ต้องภูมิใจด้วยล่ะคะเนี่ย
อายุเป็นเพียงตัวเลขไม่สำคัญ
ห้าสิบเอ็ดแล้ว
ฉันห้าสิบเจ็ด
ฉันเจ็ดสิบสอง